ปล่อยให้ตัวเองขี้เกียจบ้างเถอะครับ มันจะทำให้เราสำเร็จ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนที่อยากจะเริ่มออกกำลังกายมาถามผมคำถามมีมากมายเลย ซึ่งผมแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม หนึ่ง คือกลุ่มคนที่ได้รับคำแนะนำแล้วก็ยังไม่ทำตาม อาจจะเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องสุขภาพอะไรก็แล้วแต่ ในขณะที่กลุ่มที่สองเนี่ยซีเรียสมากทำมากโฟกัสเกี่ยวกับอาหารการกินโฟกัสเกี่ยวกับการออกกำลังกายเวลาขี้เกียจหรืออะไรพวกนี้ฝนตกแดดออกอะไรไปทุกอย่างอาหารการกินนี่ต้องไก่ต้องปลาเท่านั้นอย่างอื่นไม่กินเลย อันนี้คือในกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสซึ่งตอนนี้เกิดอะไรขึ้นฮะคือทั้งไก่ทั้งปลาเนี่ยคือเขาไม่กินไปแล้ว และการออกกำลังกายเขาก็เลิกไปแล้วด้วยเพราะรู้สึกว่า burnout รู้สึกว่าไม่สนุกเกี่ยวกับการออกกำลังกายแล้วในขณะที่กลุ่มที่สามนะฮะออกกำลังกายชิลๆ relax สบายๆขี้เกียจบ้างอยากไปก็ไปไม่อยากไปก็ไม่ไป แล้วก็ตั้งเป้าหมายทีละเล็กทีละน้อยอย่างเช่นอาทิตย์หนึ่งอยากจะออกกำลังกายสักวันหนึ่งสองวันก็ไปขี้เกียจปล่อยให้ตัวเองได้ relax แต่สิ่งที่ผมพบมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะกลุ่มสามฮะประสบความสำเร็จมากกว่ากลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าเราตั้งเป้าหมายกับการออกกำลังกายปล่อยให้ตัวเองขี้เกียจบ้างเถอะครับมันจะทำให้เราสำเร็จอย่าออกกำลังกายเยอะจนเกินไปจนเราเกลียดมันปีหน้าเอาใหม่ครับออกกำลังกายบ้างวันไหนขี้เกียจก็ไปวันไหนไม่ขี้เกียจก็ไม่ไปสนุกกับมันครับขอให้มีความสุขครับ Happy New Year นะครับทุกคน